จ้า อันนี้คือละมุดกระสวยมาเลเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นละมุดพันธุ์ดีเนาะจ้า เพียงแต่ว่าเฮาขาดการบำรุง เพราะว่าคุณยายแต่ก่อนเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะจ้า เพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าไม้อันใดพันธุ์ดีบ่ดีบำรุงจั่งใด เพิ่นก็คือปลูกไว้ซื่อพี่น้อง ลางเทื่อก็บ่ได้หดน้ำดอกจ้า บัดทีนี้เฮาก็มาบำรุงกันเองเนาะจ้า ก็ติดหน่วยติดหยังดีอยู่เนาะจ้า ปกติแล้วละมุดกระสวยมาเลเพิ่นสิดกขนาดเลยเด้อจ้าพี่น้อง แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เริ่มดีขึ้นละ เนี่ยจ้า ความดกก็มีให้เห็นอยู่เนาะจ้า แต่ว่าก็จะมีมด เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังจั่งใดเนาะจ้า มดก็สิมานั่นอยู่ แล้วเฮาก็สิตอนกิ่งเนาะพี่น้อง ในเพจ 150 เด้อจ้า แต่ว่าเฮาก็สิตอนกิ่งละ 100 นี่ล่ะจ้า ก็กดติดตามไว้เด้อจ้า เพราะว่าผานกเค้าบ้านเฮาก็น่าสิหลายเดือนอยู่กว่าสิได้เนาะ แต่ว่าก็สิแบ่งปันอยู่จ้าพี่น้อง